ว่าไงอ่ะไหนจิ๊บนี่อ่ะ แต่ทำไมมันเอาตัวเราไปกระทำเลยแล้วมันก็จะเอาตัวเราไปดิ้นรนค้นหาตัวเราไปกระทำนะจิ๊บ ไม่เห็นว่าขนาดจิตที่เอาตัวเราไปกระทำเอาตัวเราไปดิ้นรนค้นหาเอาตัวเราพยายามจะทำอะไรให้เป็นอะไรมันเป็นสังขารไม่ใช่เหรอแล้วมันก็รู้แก่ใจว่าไอ้สังขารไม่ใช่ใจอ่ะ
มันใช่ ที่พยายามจะแยกแยะไหมเจ้าคะ
เออนั่นแหละไอ้ตัวเราที่พยายามไปแยกแยะเนี่ยแต่เราเอาตัวเราเป็นตัวตั้งเลยเราไม่เห็นว่าไอ้ตัวพยายามไปแยกแยะนั่นคือตัวสังขาร มันต้องมันต้องมีตัวเราก็ไปแยกแยะซะก่อน พอมีตัวเราไปแยกแยะว่าอะไรคือสังขารอะไรคือความไม่สังขาร แต่เดี๋ยวใจมันก็รู้เลยว่าไอ้ตัวที่พยายามแยกแยะว่าอะไรคือสังขารอะไรคือคือใจที่เป็นสังขารไอ้ใจมันเลยรู้ว่ามึงเนี่ยพยายามมาแยกแยะกู งั้นมึงก็ตัวปลอม แต่เรากลับว่า เราเนี่ย จะไปแยกแยะอะไรคือสังขารอะไรคือใจที่ไม่สังขารเราเอาตัวเราเนี่ยก็ไปแยกแยะอย่างเดียวเลยเราไม่เราไม่ได้นึกถึงว่าใจเลยอ่ะ ใจเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารมันรู้ได้อะไรรู้อะไรว่า ก็มันรู้ย้อนกลับมาเลยว่า มึงเนี่ยจะพยายามมาแยกแยกแยะกูว่ากูคือใจที่ไม่สังขารเนี่ยมึงจะมายึดถือครอบครองกูแล้วก็มึงจะกลายเป็นใจที่ไม่สังขารแต่จริงมึงคือตัวปลอมแต่พูดได้นะใจพูดได้จะพูดแบบนี้ เข้าใจไหม
หนูก็ว่าแล้วว่าแยกแยะทีไร
แต่ไม่ใช่ไม่แยกแยะนะ ถ้าไม่มีตัวสังเกตแล้วจะรู้ได้ยังไงอะ ถ้าไม่มีสังเกตจะรู้ว่าอะไรคือสังขารอะไรคือใจที่ไม่สังขาร แต่ต้องรู้ว่าไอ้สังเกตนั่นคือสังขาร ต้องทิ้งความสังเกตในใจตนไม่ได้แม้แต่ขณะจิตเดียวนะ ไม่ว่าจะทำอะไรต้องสังเกตในใจตนว่า สังขารย่อมเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับสังขารย่อมเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ ผู้ที่จะรู้เห็นได้ยังไงว่าสังขารเนี่ยย่อมเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ เนี่ย ไอ้ตัวที่เข้าไปแยกแยะนั่นแหละคือสังขาร แต่ก็ต้องอาศัยสังขารคือสังขารเนี่ยมันมันคือรวมสติสมาธิปัญญารวมศีลสมาธิปัญญาเนี่ยคืออริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยอยู่ในนี้เลย อยู่ในสังเกตนี่แน่ในตัวสังเกตเนี่ย แต่การสังเกตเนี่ยอริยมรรคอ่ะมันยังเป็นกิริยาจิต ที่หลวงปู่มั่นว่ามรรคเนี่ยมันยังเป็นกิริยาจิตพ้นจากมรรคแล้วจึงเป็นอกริยาจิตดังนั้นอ่ะมรรคมันจึงเป็นกิริยาจิตมันยังไม่ไม่ยังไม่เป็นอริยผล แต่ถ้า สังเกตโดยไม่ไม่ยึดถือเนี่ยจึงเรียกว่าอริยมรรค แล้วมันจะเป็นอริยผลได้ไงอ่ะก็เป็นอริยผลเพราะรู้ว่าไอ้ที่สังเกตเนี่ยคือมรรคเนี่ย คือสติสมาธิปัญญาที่รวมมาอยู่ที่สังเกตเนี่ยด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรขันติเนี่ยสังเกตเนี่ยว่าอะไรเป็นสังขารอะไรเป็นใจที่ไม่สังขารสุดท้ายเนี่ยใจอ่ะที่มันไม่สังขารอ่ะมันรู้ว่า อย่างอื่นนอกจากสังขารแล้วเนี่ยและไอ้ผู้ที่สังเกตมันเนี่ยก็เป็นสังขารด้วย มันจึงพบใจที่ไม่สังขาร แล้วก็อยู่กับใจที่ไม่สังขารแล้วก็รู้ว่าแบบนี้อยู่กับใจที่ไม่สังขาร ไอ้ใจที่ไม่สังขารเนี่ยมันจะไม่มีอะไรจะไม่เป็นอะไรจะไม่ปรากฏอะไรเลย แต่รู้แก่ใจว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจสังขารได้ เข้าใจไหม แต่ตอนเนี้ย เราเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปแยกแยะ แล้วไม่เห็นว่าตัวเราเนี่ยเป็นสังขาร แต่แยกแยะ เป็นสังขารนี่เป็นสังขารนี่เป็นเนี่ยนี่สังขารเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับสังขารเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับ แต่เราลืมไปเลยว่าไอ้ตัวสติสมาธิปัญญานั้นมันเป็นสังขาร มรรคเนี่ยมันเป็นสังขารถ้าสติสมาธิปัญญาสังเกตโดยไม่ยึดถืออะไรเนี่ย มันก็ ก็เดินทางในมรรคแต่ถ้าสังเกตเพื่อจะยึดถือเพื่อจะเอาอ่ะอันนี้มันเดินทางตรงข้ามมรรค เดินตรงข้ามเดินทางอริยมรรคมันไปเป็นกิเลส ถ้าสังเกตโดยการยึดถือที่จะเอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออมัน มันเป็นตัวที่ สังเกตเออพอพอไปสังเกตปุ๊บ เราก็เห็นแล้วว่าไอ้ตัวสังเกตในขณะจิตปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตัวสังขาร แต่ถ้าสังเกตจะยึดสังเกตเพื่อจะไปเอาอะไรอันนี้เดินทางตรงข้าม เนี่ยมรรคผลนิพพานคือมันไม่ไม่จะไปเอา จะไปเอาจะได้จะไปเป็นอะไรแม้แต่ว่าจะไปเอานิพพานก็ก็ยังเป็นกิเลสตรงข้ามปนิพพาน แต่ถ้าสังเกตเพื่อเรียนรู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไรอันนี้เดินทางในมรรค ในอริยมรรคเกิดอริยผลคือรู้ว่าขณะจิตนี้เป็นสังขารนี่เป็นสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ อ๋อ อ๋อมีแต่สังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับโอ้ธรรมชาติมีแต่แค่นี้ในใจอ่ะสังขารก็คือจิตสังขารเนี่ยหรืออาการเนี่ยมันเกิดดับเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองอยู่ในความไม่เกิดดับ แล้วก็ไอ้ด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรหรือเป็นมรรคอ่ะรวมกันอ่ะ เป็นการสังเกต สังเกตสังเกตเห็นความจริงอย่างเนี้ย มันก็เห็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นมรรคเรื่อยไปถ้าสังเกตเรียนรู้ทำความเข้าใจว่าอ๋อสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับคือเออสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ มันก็เห็นไปแค่เรื่อยไปอย่างเงี้ยเลยแล้วมันก็ไม่ยึดถืออะไรนะไม่ยึดถืออะไรมันก็ไม่ยึดถืออะไรนะไม่ยึดถือสังขารและไม่ยึดถือความไม่เกิดดับ แต่มันลืมเฉลียวใจไปว่า ไอ้ผู้ที่สังเกตสติสมาธิปัญญาที่ไปสังเกตเนี่ย ที่สังเกตเห็นความจริงอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นสังขาร ไม่ใช่ใจที่ไม่สังขาร แล้วใครล่ะเป็นคนรู้ล่ะตอนเนี้ย ทำไมเอาสติสมาธิปัญญาที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ย ไปรู้แล้วแล้วตอนเนี้ยแล้วใครล่ะมารู้ว่าไอ้สติสมาธิปัญญาเนี่ยไปเป็นขันธ์ห้าเป็นสังขารเกิดดับล่ะ ก็ใจ ใจที่มันเป็นธาตุรู้อยู่มันไม่ได้เป็นสังขารเป็นสังขารแต่มันรู้ออกมาจากใจว่า แม้แต่สติสมาธิปัญญาที่ไปสังเกตไว้เนี่ย อันนี้ก็คือสังขาร แต่ก็สังเกตไว้นะแต่ไม่ยึดไม่ยึดสังขาร เพราะว่า ทำไมจึงต้องสังเกตไว้ขนาดรู้ชัดอย่างเงี้ยว่าไอ้ที่สังเกตได้เป็นสังขาร แต่ใจมันก็รู้ออกมาจากใจว่าอย่างอื่นก็เป็นสังขารหมดนอกจากใจแล้วอย่างอื่นเป็นสังขารหมดแล้วก็รวมทั้งสติสมาธิปัญญาที่สังเกตไว้เนี่ยทุกปัจจุบันขณะเนี่ย ก็เป็นสังขาร แต่ใจอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารมันก็รู้อย่างเงี้ยนะแต่มันยังไม่เป็นจริงคือ เดี๋ยวมันก็หลงไปเป็นสังขารบ้าง หลงไปเป็นผู้สังเกตบ้าง เดี๋ยวก็เออเป็นใจที่ไม่สังขารรู้ออกมาจากใจที่ไม่สังขารก็อยู่กับใจที่เป็นสังขารบ้างก็ยังสลับไปสลับมาวนอย่างเงี้ยเรียกว่าแต่พบใจแล้วล่ะพบใจที่ไม่สังขารแล้วแต่ยังไม่ถึงใจ ก็บอกว่าพบใจพบธรรมคือธรรมที่ไม่สังขารที่ไม่อาจสังขารได้เป็นวิสังขาร แต่มันยังไม่ถึงใจคือมันยังพัดไป พัดไปเป็นสังขารบ้างพัดไปเป็นตัวเราผู้สังเกตบ้างมันยังไม่ได้เป็นใจที่ ใจอ่ะที่มันไม่ยึดถือสังขารทั้งหมดคือไม่ยึดถือตัวตัวเราผู้สังเกตและไม่ยึดถือทั้ง สังขารอื่นๆแต่มันก็ไม่ได้ยึดถือใจด้วยนะมันได้แต่ว่ารู้ว่าตอนเนี้ย ใจเนี่ยมันรู้รู้ว่าอยู่กับความไม่สังขารไม่ใช่ไปอยู่กับสังขารที่เป็นผู้สังเกตและไม่ไปอยู่กับสังขารอย่างอื่น ไอ้รู้เนี่ยมันรู้ว่าอยู่กับความไม่สังขารไม่ใช่ว่าเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่กับความไม่สังขารเพราะตัวเราเป็นสังขาร ตอนนี้พอมัน มันรู้แบบนี้แล้วมันก็เออ มันก็ยังอยู่ในขั้นของอริยมรรคอยู่เพราะว่ามันยังไม่ไม่ได้ยึดถืออะไรก็เป็นอริยมรรคแต่ถ้ารู้ด้วยความยึดถือก็ออกนอกมรรคไปแล้ว อย่างเงี้ยแต่มันยังไม่เป็นผล เป็นผลหมายถึงว่ามันยังอยู่ในขั้นสังเกต จนกระทั่งเนี่ย มันสังเกตแล้วมันค่อยๆละใจไปเรื่อยๆละใจไปเรื่อยๆแต่การสังเกตยังมีอยู่นะเพราะการสังเกตเนี่ยพุทธเจ้าสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรเนี่ยด้วยขันติเนี่ยมันเป็นธรรมนะ เป็นเรือข้าม ทะเลทุกข์ ไปฝั่งพระนิพพานเปรียบเหมือนเป็นฝั่งเนี่ยเปรียบเหมือนนะเปรียบเหมือนไม่มีฝั่งมีเฟิงอะไรหรอกแต่หมายถึงว่า สติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรเนี่ยขันติอดทนอดกั้นหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยมันเป็นเหมือนเรือที่อาศัยเป็นการสังเกต เป็นเรือที่อาศัยข้ามฟากจากทะเลทุกข์ไปสู่นิพพานยังไม่ถึงยังไม่ถึงพระนิพพานยังไม่รู้แจ้งแก่ใจว่านิพพานแล้วเนี่ยมันยังสละเรือไม่ได้ฮะสละเรือก็ตกทะเลฉลามกินตาย มันก็ต้องอาศัยเรือไปได้แน่ไปเรื่อยๆเด็กสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆว่าอ๋ออันนี้คือสังขารอันนี้คือสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับส่วนใจอ่ะชื่อว่าใจเนี่ยคือไม่ไม่กระดุกกระดิกไม่กระดุกกระดิกไม่ยุกยิกไม่อะไรเลย กิริยาไม่มีกิริยาตั้งรู้พยายามรู้เจตนารู้จงใจรู้ไอ้พวกนี้เป็นสังขารหมดเลย มันก็รู้หมดเลยว่าอะไรเป็นสังขารแต่ใจอะมันรู้ว่ามันรู้แจ้งแก่ใจว่ามันเองอะไม่อาจสังขารได้ได้แต่รู้ แล้วมันก็มารู้แจ้งว่าไอ้ผู้ที่พยายามไปสังเกตมันเนี่ยเป็นสังขารแต่ต้องอาศัยเป็นเรือข้ามฟากไปก่อนจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันเป็นใจที่ไม่สังขารอย่างถาวรแล้ว ไม่หลงมันเป็นสังขารอีกแล้ว เรียกว่าเป็นสติอัตโนมัติเป็นปัญญาอัตโนมัติแล้ว เป็นสติสติสมาธิปัญญาอัตโนมัติที่ไม่เป็นสติสมาธิปัญญาที่เป็นขันธ์ห้าแล้วเป็นใจที่เป็นธาตุรู้ที่เป็นธรรมธาตุแล้ว มันก็ไม่ต้องพึ่งสังขารอีกต่อไป เรียกว่า ถึงฝั่งพระนิพพาน สติสมาธิปัญญาที่เป็นสังเกตตัวสังเกตไว้ มันก็หายไปเองแหละ นิพพานแล้วใครจะมัวไปสังเกตอยู่นั่นแหละ มันจะสังเกตตลอดไปอยู่เนี่ยมันมันรู้แจ้งแก่ใจว่าเป็นใจที่ไม่สังขารแล้วไอ้ตัวสังเกตมันก็เลิกแล้วเพราะมันสังเกตจนรู้แจ้งหมดแล้ว ไม่มีใครแบกเรือแล้วพอถึงฝั่งพระนิพพานก็ไม่มีใครแบกเรืออีกแล้วเพียงแค่อาศัยเป็นเรือข้ามฟาก เข้าใจไหม เนาะ ยังสับสนนิดนึงสลับไปสลับมาอยู่เข้าใจไหม เพราะว่าจิ๊บยังไปเน้นอยู่ที่ตัวเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปไปสังเกตไปแยกแยะ โดยไม่เห็นว่าไอ้ตัวเราที่แยกแยะเนี่ยเป็นสังขารต้องรู้มันจากใจอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าทิ้งเลยอยู่ๆเอ้าไม่ได้ ในเมื่อตัวไอ้ตัวสังเกตเนี่ย มันเป็นสังขารก็โยนทิ้งมันไปเลยแล้วกลายเป็นใจที่เป็นสังขารว่างเปล่าไอ้เนี่ยมโนเลย กลายเป็นมโนไปเลย เพราะว่าไม่ได้เกิดจากความรู้เพราะอะไรทิ้งสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรทิ้งมรรคไปแล้วไง พอทิ้งมรรคปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ย ในเมื่อไอ้ตัวสังเกตเนี่ยก็เป็นสังขารเอาไว้ทำไมโยนทิ้งปุ๊บว่างเลย มโนเลยแต่เนี้ย มันยังแยกแยะไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นสังขารอะไรเป็นไม่สังขารในในปัจจุบันขณะคือไม่รู้เลยนะ พวกเนี้ยที่เราเรียกมาทั้งหมดก่อนหน้าเราเนี่ยไม่รู้เลย ในขณะจิตปัจจุบันไม่รู้อะไรเป็นความสังขารอะไรเป็นไม่สังขารเลย แล้วไม่อะไรไม่รู้ว่าอะไรเป็นรู้ ที่เป็นสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรไม่รู้เลยนะ รวมๆไปเลยว่าเราว่างเปล่าแล้วเราเป็นความว่างเปล่าเราไม่สังขารคือรวมไปเลยรวบไปเลย โดยที่ยังไม่เห็นไม่รู้อะไรเลย เนี่ยแต่เข้าใจว่า เราไม่ใช่นิพพานปลอมเรานิพพานแท้ว่างเปล่าแล้วเราไม่ใช่นิพพานเทียมเราว่างเปล่าแท้ มันคือรวบมโนไปเลย ไม่เห็นอะไรเลยไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยที่เนี่ยที่ที่เรียกมาตอนนั้นแต่เราเนี่ยยังรู้ยังเห็นอยู่แต่เราเห็นว่าเจ้าเนี่ย มันเป็นยังยังคลาดเคลื่อนคือมันโถมเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปเป็น ผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเลยคือมันความรู้ออกมาจากใจไม่มี เข้าใจไหม มันต้องรู้มันจากใจว่าไอ้ผู้ที่พยายามโถมเข้าไปหาความรู้ความเข้าใจไอ้นั้นเป็นสังขารเป็นความปรุงแต่ง อ่าเอวัง